รัศมีแขโผล่แนะ เพียว อัจฉราพร ฟ้องกลับหม่อมคนดัง ลั่นพร้อมหาทนายให้ จากกรณีประเด็นดราม่าเพียว อัจฉราพร คงยศ นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยได้มีการทำสัญลักษณ์มือ 3 นิ้วกับเพื่อนร่วมทีม ในแมตช์ที่แข่งขันกันในประเทศบราซิล แต่ถูก Facebook คนดังได้นำภาพดังกล่าวไปโยงเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ซึ่งต่อมาเพียว อัจฉราพร คงยศเผยว่าการชูสัญลักษณ์ 3 นิ้วในภาพดังกล่าว เป็นสัญลักษณ์ที่คุยกันในทีม ที่เรียกว่าหน้า 3 หมายถึงการวางตำแหน่งเซตเตอร์ เป็นแผนการเล่นในทีม นอกจากนี้ภาพเพียวชู 3 นิ้วที่นำมาโพสต์ เป็นภาพการแข่งขันที่บราซิล ไม่ใช่สนามในประเทศไทย วันที่พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ไปชมการแข่งขัน ล่าสุดทางด้านนักแสดงชื่อดังอย่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ซึ่งเป็นคนที่คอยตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยอยู่เสมอ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น แนะนำให้เพียว อัจฉราพรฟ้องกลับและช่วยหาทนายให้